ตะลุยสวนเกษตรน้องนิตย์สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะช่วงนี้ราคามะเขือของเราค่อนข้างที่จะตกต่ำมากเลยนะคะ ราคาไม่ดีมาก ตอนนี้มะเขือที่เราปลูกไปประมาณไร่กว่าๆนะคะ ไร่กับ ประมาณหนึ่งไร่สองงานได้นะคะ ตอนนี้ผลผลิตเขาออกเต็ม เริ่มจะได้เก็บทุกวันแล้วนะคะ พอเราทำไปทำมาเนาะเรา เราก็พบว่า มะเขือเราสามารถเก็บได้ทุกวัน พอเก็บได้ทุกวันเราสองคนนะคะทำไม่ไหว เพราะว่าพื้นที่ทั้งหมดรวมทั้งต้นเล็กด้วยนะคะ นี่ค่ะ ต้นใหม่โซนใหม่ที่เราทำไว้ อืม ประมาณอยู่ที่สามไร่ได้นะคะ ทำไปทำมาเรารู้ว่าเราสองคนทำไม่ไหวจริงๆค่ะ เพราะว่ามันต้องเก็บทุกวันทุกวันเนาะ เราก็เลย ปรึกษากันแล้วก็ตกลงกันว่า เราจะเอามะเขือแปลงนี้ออกนะคะ ยังแปลงนี้ยังงามเลยนะคะ ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะคะ แล้วก็เริ่มมีดอกแล้วด้วย อันนี้ปลูกแปลงนี้ปลูกได้ หนึ่งเดือนกว่าๆนิดๆนะคะ นี่ค่ะ ต้นอย่างงามแล้วก็มีดอกมีอะไรหมดแล้ว เราก็เลยตกลงกัน ถอนออกหมดเลย เพราะเราทำไม่ไหวจริงๆ ถอนออกแล้วแล้วเราจะทำอะไรต่อ เราณตอนนี้เราเห็นว่าพริกนะคะ ราคาพริก ค่อนข้างที่จะแพงนะคะ เราก็เลยจะ มาปลูกพริกกัน แต่จะทันช่วงเวลาราคาพริกที่แพงหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่เราก็ ถอนออก เพื่อที่จะเตรียมแปลงไว้ ปลูกพริกกันนะคะ อันนี้คุณพ่อก็มาช่วย มาช่วยถอน ต้นเขาค่อนข้างจะใหญ่ ค่ะ รากยาวเหมือนกันนะคะ ค่ะ ต้องมีกระแทกกระแทกหน่อยเนาะ ค่ะ ถอนทิ้ง แล้วก็จะเตรียมแปลงเตรียมร่องใหม่ เพื่อที่จะปลูกพริก ทันเวลาหรือเปล่าไม่รู้นะคะ การทำเกษตรมือใหม่ของเรานะคะ เราได้เรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เริ่มตั้งแต่แหล่งน้ำ หัวใจหลักหัวใจสำคัญของการทำเกษตรนะคะ การหาแหล่งน้ำของเรา แล้วก็เรื่องของคุณภาพของดิน ที่สวนของเรานะคะ คุณภาพของเรื่องของดินเนี้ย เอ่อ ดินของเราค่อนข้างไม่ดีมากเลยค่ะ แต่เราก็มาใช้เวลา เป็นสิบ สิบ สิบเดือน ที่จะมาปรับคุณภาพดินให้ได้ในระดับนี้นะคะ ให้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะค่ะ เพราะตอนช่วงแรกๆแย่มากกว่านี้นะคะ แต่ช่วงนี้ก็ถือว่าดีขึ้น ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ นอกจากเรื่องปัญหาของเรื่องน้ำเรื่องดินแล้วก็ยังมีเรื่องศัตรูพืชต่างๆ เพราะว่าการปลูกมะเขือ แมลงหรือศัตรูพืชมันก็มีเยอะหลายโรคนะคะ หลายโรคหลายโรคเหมือนกันนะคะ ที่เราจะต้อง เอ่อหาวิธีกำจัดแก้ไข ปัญหาตรงนั้น รวมทั้งที่สำคัญเลยที่สำคัญมากๆนั่นตอนนี้ก็คือเรื่องของราคา การขึ้นลงของราคาในท้องตลาด ก็เปลี่ยนไปจาก ช่วงแรกๆที่เราทำมากนะคะ ทุกวันนี้วันต่อวันเช้าเย็นราคาไม่เหมือนกันนะคะ ราคาแตกต่างกันมาก เราก็เลยปรึกษาหารือกันเนาะว่า เราทำโซนนั้นไว้เพื่อที่ เพื่อที่เราจะ เก็บผลผลิตแล้วก็ไปขายเอง เพราะว่าตอนช่วงนี้ถ้าส่งพ่อค้าคนกลางราคามันจะต่ำมาก แต่ถ้าเราได้เยอะจริงๆเกินห้าสิบกิโล เพราะว่าเราขายเองก็จะอยู่ประมาณวันละสี่สิบถึงห้าสิบกิโลนะคะ อันนี้เราขายได้โลละ ยี่สิบบาท แต่ถ้ามากกว่านั้นเราก็อาจจะมีส่งพ่อค้าคนกลางด้วยนะคะ ก็ให้ได้ ให้ได้ตังค์เพิ่มเล็กๆน้อยๆผสมกันไปค่ะ แต่ถ้าทำมากกว่านี้เราทำไม่ไหวจริงๆ แต่ถ้าเราปลูกพริกโซนนี้ เรายังสามารถจ้างคนงานมาช่วยได้ ถ้าราคาพริก สูงนะคะ เหมือนเหมือนทุกวันนี้ที่ราคาพริกอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยบาทนะคะ นี่เราก็สามารถจ้างคนงานมาช่วยเราได้ แต่ถ้ามะเขือ ส่งราคาไม่กี่บาท เราไม่สามารถที่จะจ้างคนงานได้นะคะ เราก็ต้องทำเอง ค่ะ วันนี้เราจะ ถอนแค่โซนนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งไร่ ประมาณหนึ่งไร่นะคะ ตรงนี้นะคะ จะถอนออกแล้วปลูกพริกกัน แต่โซนนี้เรายังจะเก็บไว้อยู่นะคะ เนี่ย ซึ่งเราปลูกพร้อมกันนะคะ โซนนี้ กับโซนนี้เราปลูกพร้อมกัน อายุเขาก็ประมาณเดือน เดือนกว่าๆนิดๆนะคะ เขาเริ่มมีดอกมาหมดแล้วค่ะ ฝั่งนี้เราก็จะเก็บไว้แล้วค่อยแบ่งเก็บเป็นโซนๆไป เพื่อที่จะเก็บขายเองนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนเนาะ แล้ววันไหนที่เราจะปลูกพริก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูการปลูกพริกของเรา ว่าเราจะปลูกยังไง ปลูกแบบไหน ระยะห่างเรา จะใช้ระยะห่างกี่เซนนะคะ วันนี้ ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ปลูกมะเขือเปราะกันเนาะ ช่วงนี้ราคามันตกต่ำจริงๆค่ะ ราคาค่อนข้างจะแย่จริงๆ แต่เกษตรมือใหม่ของเราเราก็หาประสบการณ์ลองผิดลองถูก ปรับแก้ไขไปเรื่อยๆนะคะ เราจะได้เพิ่มพูนความรู้ของเราไปด้วย แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ทั้งเรื่องของราคาต่างๆไปค่ะ ถึงราคาจะไม่ดีแต่เราก็สู้ไม่ถอยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ